คุณทราบหรือไม่คะว่า ครั้งหนึ่ง มิดะหรือมีดะ ในสำเนียงคำพูดแบบชนเผ่าอาข่านั้น เคยเป็นประเด็นร้อนแรงถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในสังคมไทย และกระแสส่วนใหญ่เป็นไปในทางลบ ความเชื่อเรื่องมิดะมีที่ไปที่มาจากเพลงมิดะตั้งแต่พ.ศ. 2534 ที่แต่งและร้องโดยคุณจรัล มโนเพ็ชร ซึ่งเนื้อหาเพลงสื่อว่า มิดะคือหญิงแม่ม่ายชนเผ่าอาข่าที่สอนเรื่องเพศให้กับผู้ชายที่ไม่มีประสบการณ์ จนเพลงนั้นโด่งดังและเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปในสังคมไทย และยังมีนักร้องคนอื่นๆ อีกมากมายที่มาร้องใหม่ในรูปแบบของตัวเอง และยังถูกนำไปสร้างเป็นหนัง ทำให้การรับรู้ความหมายมิดะแบบผิดๆ นั้นกว้างออกไป จนมีคนที่ไปตั้งกระทู้ถามในเว็บไซต์ต่างๆ ว่า มิดะนั้นยังมีชีวิตอยู่ไหม หรือสามารถหาดูได้จากที่ไหนได้บ้าง มิดะหรือว่ามีดะ ตามความหมายของชนเผ่าอาข่านั้นยังมีชีวิตอยู่นะคะ เพราะมีดะคือเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่เข้าสู่วัยสาว หญิงสาวโสดที่ยังไม่ได้แต่งงาน ชาวอาข่าจะเรียกว่ามีดะค่ะ และใน พ.ศ. 2554 ประเด็นเรื่องมีดะถูกพูดถึงแล้วก็ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางอีกครั้ง เมื่อมีคนนำมาทำเป็นการ์ตูนเผยแพร่อีกครั้งนะคะ ในครั้งนั้นมีการจัดเวทีเสวนา มีการแถลงข่าว มีการไปออกรายการทีวีต่างๆ เพื่อเผยแพร่สร้างความเข้าใจความหมายที่แท้จริงของมีดะ มีการทำเป็นหนังสือการ์ตูน มีศิลปินชาวอาข่าออกมาแต่งเพลงเพื่อสร้างความเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริง ชื่อเพลงว่ามีดะ ถึงกระนั้นก็มิอาจสร้างการรับรู้หรือสร้างความเข้าใจได้ทั้งหมด เพราะว่าเพลงมีดะนั้นอยู่คู่กับสังคมไทยมานาน และโด่งดังกว่ามาก ชาวอาข่าจึงหวังอย่างยิ่งว่าจะไม่ถูกใครนำเรื่องมิดะนั้นออกมาผลิตซ้ำ ตอกย้ำ ปมบาดแผลให้กับสาวมีดะของชาวอาข่าอีกในอนาคต ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ